สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับกับคุณภาพเสียงนะครับของลำโพง jeep sc008 กับ edifier g200 ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะครับในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะจ๊ะซื้อตัวนี้ได้ 3 ตัวครับ ความต่างกัน 3 เท่านะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับในเรื่องการวัตต์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 5 วัตต์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 3 วัตต์ครับ ก็ตัวนี้จะมากกว่า 2 วัตต์นะครับ มาเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ฟังเพลงกันเลยจ้ะ
Power on.
และก็ตัวนี้นะครับ ก็จะมีลูกเล่นนะจ๊ะ นั่นก็คือนี่จ้า มีไฟด้วย มีไฟด้วย
Pairing.
และก็มีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากมีไฟแล้วนะจ๊ะ ยังปรับโหมด Music Mode กับ Movie Mode ได้ด้วยครับ โอเคครับ เพื่อไม่การเสียเวลาก็มาฟังกันเลยนะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> ยังไม่กดเชื่อมแต่ไม่กดเชื่อม อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งคือนี่จ้า มีแม่เหล็กอยู่ตรงก้นนะครับ ดังนั้นก็สามารถนะจ๊ะที่จะเอาไปแปะ
Device connected.
ในส่วนที่มันเป็นเหล็กได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับ หรือในรถยนต์ก็ได้นะครับ ขอให้เป็นเหล็กเนี่ยตัวนี้แปะได้แน่นมากครับ โอเคครับ เพื่อไม่การเสียเวลาฟังเพลงกันเลยจ้า
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการแรป
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการแรป
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah. แต่กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the ring from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็น ไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงกลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลอยมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออาปอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออา
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ ก็จะมาลองกับตัวนี้นะจ๊ะ พี่อันจะตั้งความดังไว้ที่เท่ากันนะครับ
Power on.
ความดังที่พี่อัน เปิดเมื่อกี้
Bluetooth mode.
มันจะเป็นความดังที่
Connected.
80% นะจ๊ะ มาคราวนี้เพื่อไม่การเสียเวลานะครับปึ๊บเห็นไหมจ๊ะเชื่อมเร็วมากอ่ะ 5.3 เปิดมาปุ๊บมันติดเลยนะครับ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการ rap
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการ rap
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah. แต่กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงกลืนกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม้มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรออันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรออาจอเอา
Run like a
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้จะเปิดอีกเพลงหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เป็นเพลงช้าๆนะ
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ ก็จะกลับมาครับกลับเป็นตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อน
Power on.
เห็นไหมครับพอเปิดขึ้นจะ power on ส่วนตัวนี้นะครับ
Device connected.
เวลาที่ติดนะจ๊ะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ฟังเสียงนะจ๊ะ
Power off.
เห็นไหมครับ ปิดก็ขึ้นว่า power off นะครับ มาเพื่อไม่การเสียเวลานะจ๊ะ ฟังกันเลยจ้า
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างนะครับของทั้ง 2 ตัวนะครับเทียบเปิดความดังไปที่เท่ากันนะครับคือ 80% นะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าไอ้ตัวนี้เรื่องกำลังความดังอ่ะตัวนี้จะดังกว่าเพราะมี 5 วัตต์แต่ในเรื่องความละเอียดนะครับตัวนี้ก็จะมีความละเอียดที่มากกว่านะครับเพราะว่าเมื่อของแพงกว่าดอกลำโพงก็จะดีกว่าแล้วก็วงจรภายในก็จะดีกว่าครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ